กำลังมีการสร้างอาคารราชการใหญ่โตสิ้นเปลือง ไม่มีความจำเป็นรวมอีกกว่า 30,000 ล้านบาท ในขณะที่ประชาชนคนไทยหลาย ๆ คนประสบปัญหาอุทกภัย ประสบปัญหาในเรื่องของการประทะกันในตามแนวชายแดนที่ส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจปากท้องครับ แต่เรากำลังมีการจัดสรรงบประมาณไปจัดอีเวนต์ฮะ รวมๆกันอีก 7,000 ล้านครับท่านประธาน ตั้งคำถามว่าจัดอีเวนต์ไปแล้วประชาชนได้ประโยชน์โดยตรงอะไรบ้าง อีกอยู่อีกประมาณ 2,000 กว่าระบบนะฮะ เราจะทำกันซ้ำๆซ้อนๆไปทำไมทำให้เป็นแอปผีไม่มีคนใช้ใช่หรือไม่ ยังไม่รวมในเรื่องของการใช้งบประมาณเงินในงบกับเงินนอกงบที่มีความซ้ำซ้อนนะฮะ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นงบประมาณในการปลูกป่าครับท่านประธาน กฟผ.และรัฐวิสาหกิจ ก็มีงบประมาณในการปลูกป่าซ้ำซ้อนกับกรมป่าไม้ ยังไม่นับรวมโครงการอื่นๆฮะ ดังนั้นวันนี้อย่างที่ผมได้บอกปัญหาทุกปัญหาที่ผมบอกไป นะครับ ถ้าเราไม่ปฏิรูประบบงบประมาณนะครับที่รัฐบาลมีอำนาจฝ่ายบริหารในการลงมือทำได้ทันที